โอ้ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเด้อวันนี้ พอดีมีน้องมา เชฟนุ้ยเชฟนุ้ย นุ้ยพระนคร โอ้โห โอ้ยดูหน้าตาเว้ย
ไฟอ่อน ต้องเอาไฟอ่อน
เออ
ไฟแดงมันปลาหมึกไหม
เออ เอาไฟอ่อนนะไฟอ่อนเด้อโอเค นี่เชฟนุ้ยพระนครครับ กำลังจะทอด
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
แห้ง เทสดูก่อน
เอาเทสหน่อย
ได้
เอาได้อยู่อ่ะโอเคโอเค
เพราะว่าเราไม่ทอดแบบอันนั้น
เออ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 
ทำมันได้ปะจะคืน
อ่ะ อืม
เอากรอบไหมพี่
เอ๊ะ
เอากรอบหรือไม่
ไม่เอากรอบดิอย่าไหม้เยอะ เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละพอพอพอเออเออ เออ ให้มันนั้นมันจะขม โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเอาสะเด็ดน้ำมันหน่อยมันมีที่อะไรนะ
รอง
เออที่กรองอยู่น้ำมันอยู่ตรงนั้นน่ะที่กรองน้ำมันมีอยู่
ปิดก่อนไป
เออไปกันอ่ะ
ประหยัดแก๊ส ปิดก่อน
โอเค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 
นี่แค่นี้ก็โอเคแล้ว
โอเคครับเออนี่เชฟนุ้ยครับ
นี่กับแก้มฉันดี
เชฟนุ้ยพระนครครับนี่โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมมันมีเป็นกระป๋องอ่ะคล้ายๆกระป๋องอันเนี้ย
ได้ตรงไหน
ตรงข้างหน้าเนี่ยมันมีกระป๋องแบบเหยียบน้ำอ่ะแบบเหยียบน้ำอ่ะ โอเคโอเค
ไหน
โอ้ยเชฟนุ้ยพระนครนี่ไงนี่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 
อันนี้
จ้าจ้านั่นแหละนั่นแหละนี่นี่เห็นไหมตัวกองอ่ะ
มองไม่เห็น
นี่นี่นี่เออนี่
มองไม่เห็น
เออนี่ นี่อ่ะโอเคนี่
กองน้ำมัน
ตัวกรองน้ำมันอ่ะ
ไม่ต้องไม่ใช่น้ำมันเดี๋ยว
เออเออ
ทอดอันนี้ต่อ
เออ
ก็พอดีแหละ
นี่เลยนี่นี่นี่เชฟนุ้ยพระนครครับโอ้โห แหม่สุดยอดแล้ว
สูตรเด้อ
เออโสดด้วย
เมียมีลูกติดสอง
<laughs>
<laughs> ลูกติดสองลูกสาวด้วยสองคน
เออเออโอเคโอเค
โปรโมทตัวเองมันเนี่ย
แหม่ แหม่
มาต่อไปเมนูต่อไป
อ่า
เอาแบบพอดีพอดีก่อนเดี๋ยวถ้าไม่พอค่อย
โอเคโอเคอีกหน่อยอีกหน่อยนึงนะครับเอาเบาๆอีกหน่อยอีกหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำใหม่
เอาค่อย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 จ้า นี่แหละโอ้โหหอมเลยนี่
หอมตัว
โอ้หอมเลย เอาอะไรอีกทีนี้โอเคโอเค อ่า อือหือ เอาจุดไฟแก๊สแล้วครับโอเคโอเคปึ๊บ เชฟนุ้ยพระนครครับ
หมูยอหมูยอบนมันเนี่ย
หมูยอ อืม
เอาแบบสำนีก่อน
อืม
ไม่ถ้ากินไม่หมดก็ไม่ต้องทำถ้ากินหมดก็ค่อยทำใหม่เนาะ
อืมอืม
ทำไปเรื่อยดีกว่าเนาะ
เออ